Samitivej Podcast. What the Health?
เมาส์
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 เมาสุขภาพกับหมอค่ะ
เมาสุขภาพกับหมอค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับคิมเภสัชกรหญิงหรรษามหามงคลค่ะ
สวัสดีค่ะ และระมนคนสวยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กับรายการ What the Health เมาส์สุขภาพกับหมอโดยโรงพยาบาลสมิติเวชค่ะ
วันนี้ค่ะ วันนี้สำคัญมากอยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยฟังกัน เพราะว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ระมนบอกเลยได้ว่าระมนเนี่ย concern มาก
อืม
แล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยมีความเข้าใจผิดๆด้วย
อือฮึ
กับเรื่องนี้นั่นคือเรื่องการนอน
อ๋อค่ะ
เออ อย่างเงี้ยไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เมื่อคืนเนี่ยนอนไปเจ็ดชั่วโมงแล้ว เอาตรงๆตอนนี้ยังรู้สึกง่วง
ค่ะ เฮ้ย
ขณะที่คุยกันอยู่นี้ยังรู้สึกง่วงคือผิดปกติหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เจ็ดชั่วโมงนี้ก็เยอะแล้วเนาะ
เยอะหรอคะ
สำหรับพี่อะเยอะนะ <laughs> อ่ะโอเคโอเค งั้นวันนี้เรามาลองลองคุยปรึกษากับคุณหมอกันดีกว่าค่ะเชิญพบกับแพทย์หญิงอุบลรัตน์ปิตาสวัสดิ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหูคอจมูกโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณขิม คุณละมน
ค่ะ
ค่ะที่น้องระมนเกริ่นมาสักครู่นะคะ ถือว่าผิดปกติไหมคะ นอนตั้งเจ็ดชั่วโมง แต่ว่ายังไม่พอ แล้วจริงๆน้องเขาควรจะเข้านอนกี่โมงดีคะ
เอ่อสำหรับเรื่องการเข้านอนนะคะ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีรูปแบบของการนอนที่แตกต่างกันนะคะ บางคนเนี่ยชอบนอนหัวค่ำแล้วก็ตื่นเช้าใช่ไหมคะ อันเนี้ยเอ่อก็เหมือนนกตื่นแต่เช้าไปหากินนะคะ พวกนี้เราก็จะเรียกกลุ่มพวกนี้ว่ากลุ่ม early bird นะคะอืมส่วนอีกบางคนนะคะเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเขาทำงานได้ดีตอนเย็นตอนค่ำตอนดึกนะคะ
ค่ะ
แล้วพวกนี้ก็เลยจะนอนดึกหน่อย
ค่ะ
นะคะ
อืมอืม
แล้วก็อาจจะตื่นสายมาก เช่นตื่นเที่ยงหรือตื่นอะไรก็แล้วแต่นะคะ
อืมเหมือนโปรดิวเซอร์ดิฉันค่ะโปรดิวเซอร์ดิฉันอย่าโทรหาตอนเช้านะคะ
เหรอ
จะไม่ติดไม่รับสาย
โอเค งั้นคุณโปรดิวเซอร์เนี่ยก็จะเป็นพวกนกฮูกค่ะ
อ๋อ
หรือที่เราเรียกว่า night owl ก็คือ
ค่ะ
เอ่อพวกกลางคืน
อืม
มนุษย์กลางคืนคล้ายๆอย่างนี้ ซึ่งเราจะพบในพวกผู้ชายมากกว่า
อ๋อ
นะคะอืม
เป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิง
ใช่พูด
งั้น
อืม
ค่ะ งั้นแสดงว่าระมนไม่ผิดที่นอนแต่หัวค่ำ <laughs> ค่ะ
เออจริงๆอะนะคะคนสองกลุ่มเนี่ยก็จะแตกต่างกัน เขาก็มีความเชื่อว่าในมนุษย์ยุคหินยุคถ้ำ
มนุษย์ยุคหิน นี่เราย้อนไปถึงมนุษย์ยุคหินน่าสนใจยังไงคุณหมอ
โอเคค่ะกลุ่มพวก early bird เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นพวกที่ทำหน้าที่หาอาหาร
อ๋อ
อา
นี่เราอ่อกพร้อมกันพี่ขิม
อ๋
ใช่
เข้าใจ
อ
แล้วส่วนกลุ่ม night owl เนี่ยค่ะ ก็น่าจะทำหน้าที่เฝ้าปากถ้ำ
ตายแล
อ๋อ
ตอน้กลางคืน
ว
เข้าใจละ ตอนนี้คุณโปรดิวเซอร์
แบ่งหน้าที่กันเลย
คุณโปรดิวเซอร์ของดิฉันเป็นมนุษย์เฝ้าปากถ้ำ
เป็นรปภ
<laughs> ส่วนดิฉันเป็นมนุษย์หินในแบบช่วงหากิน <laughs> ออกไปหากินอย่างนี้
เออ คุณแม่บ้านมากเลยดู <laughs> แบบไปตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ คราวนี้ในยุคปัจจุบันละ คือบางคนก็เลยถนัดที่จะทำงานภาคค่ำภาคดึก
ค่ะ
อืม
กะดึก ใช่ไหมคะ มันก็มีงานหลายอย่างที่เราอาจจะต้องทำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อาชีพแพทย์พยาบาลนะคะ
อือฮึ
เจ้าหน้าที่สนามบินใช่ไหมคะ หรือพวกร้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร้านค้า convenience store
ใช่ใช่
หรือบางทีก็เป็นพวกโรงงานที่อาจจะต้องรันเครื่องตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จะมีบางคนที่เขาอาสาทำงานกะดึก เพราะเขามีความสุขกับการทำงานกลางคืน
อืมอือฮึ
เขาทำงานกลางคืนแล้วเขาได้เนื้องานมากกว่า แต่ทีนี้แนวโน้มทางด้านสุขภาพอะค่ะ
ยังไงคะคุณหมอ
กลุ่มคนที่ถ้าเรานอนเอ่อเวลาปกติไม่นอนดึกอะไรอย่างนี้นะคะ หรือไม่ใช่พวกทำกะดึกเนี้ยค่ะ กลุ่มพวกปกติเนี่ยก็จะมีแนวโน้มสุขภาพที่ดีกว่านะคะ
อ๋ออือฮึ
เพราะว่าเราเราก็ทราบกันดีว่า เวลาเรานอนเนี่ยช่วง เวลาที่เหมาะสมกับการนอนเนี่ยก็คือช่วงประมาณสี่ทุ่มถึงตีสอง เพราะช่วงเนี้ยโกรทฮอร์โมนเนี่ยมันจะหลั่งได้ดี
อืม
ขอถามค่ะ อย่างนั้นแปลว่าไม่ว่าจะเป็น Early Bird หรือว่าเป็น Night Owl เนี่ย จริงๆ แล้วเนี่ยเวลานอน นาฬิกาของร่างกายอะค่ะ มันก็ยังจะต้องแบบ growth hormone หลั่งเวลานอนสี่ทุ่มถึงตีสองเหมือนกันอยู่ดีใช่ไหมคะอาจารย์
ก็จะน่าจะเป็นประมาณนั้นนะคะ
อืม อือฮึค่ะ
คุณหมอคะเราถ้าอย่างนั้นเอ่อเมื่อคืนนอนไปเจ็ดชั่วโมงแล้วค่ะ <laughs> ยังง่วงอยู่เลยค่ะณตอนนี้ค่ะคุณผู้ฟังค่ะคุณหมอคะถ้างั้นหนูถามเลยค่ะว่าแล้วหนูต้องนอนกี่ชั่วโมงมันถึงจะพอคะ
อ่ะค่ะจำนวนการนอนเนี่ยนะคะ โดยทั่วไปอ่ะเราก็จะมีคำแนะนำว่าควรจะนอนประมาณสัก หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ก็จะมีคนบางกลุ่มค่ะ ซึ่งเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ต้องนอนเยอะขนาดนั้น
มีเหรอคะ
ค่ะ เขาอาจจะนอนน้อยมาก
ดีจัง
อาจจะนอนประมาณแค่ สี่ห้า ชั่วโมง แล้วเขาก็ยังทำงานได้ดีนะคะ
โอ้โฮ อื ม
กลุ่มพวกนี้ค่ะ เราก็จะเรียกกลุ่มพวกนี้ว่า sleepless elite ก็คือกลุ่มคนที่ไม่ต้องนอนเยอะนะคะ ซึ่งกลุ่มพวกนี้ค่ะ เราก็พบว่าเขาจะมียีนยีนเลยนะคะ ยีนแทชเชอร์เนี่ย ซึ่งจะพบได้ประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก
โอ้น้อยม
หนึ่งถึงสามเปอ
ซึ่ง
าก
ร์เซ็นต์ของประชากรโลก
ซึ่งนอนน้อยแต่ทำงานได้ดี
อืมค่ะ
หมอยกตัวอย่างก็เช่นว่า ซี อี โอ ของบริษัท เป๊ปซี่ นะคะ
ค่ะ
ก็คุณอินทรานูยี หรือว่าอดีต ซี อี โอ ของ Yahoo อย่างเงี้ยค่ะ คุณเมลิซาเมเยอร์ กลุ่มพวกนี้จะนอนน้อย นะคะ อันนี้ก็คือกลุ่มคนกลุ่มน้อยนะคะ
ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มปกติค่อนข้าง กลุ่มค่อนข้างปกติ แต่กลุ่มนี้เขาก็พยายามนอนให้น้อยลงเพื่อเพื่อเขายังเพื่อมีชั่วโมงการทำงานมากขึ้นนะคะ กลุ่มพวกนี้เราจะเรียกว่ากลุ่ม Driven Ascetics ก็คือว่ากลุ่มพวกนี้เหมือนนักบวชซึ่งพยายามฝึกฝนวิชาเออนอนน้อยหน่อยอะไรประมาณนี้ กลุ่มพวกนี้ก็จะนอนแค่หกชั่วโมงก็จะพอนะคะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างคนที่ประสบความสำเร็จก็คือคุณอีลอน มัสก์
อ
ของเทสลา
อื
ืมค่ะ
เรารู้จักกันดีนะคะ
ม
คุณแจ็คดอร์ซี่ของ Twitter
ค่ะ
อืมอืม
อ่ากลุ่มนี้ก็คือจะนอนไม่มากเท่าไหร่ แต่กลุ่มสุดท้ายอะค่ะ เขาจะรู้สึกว่า อุ๊ย ยังไงต้องนอนเยอะไว้ก่อน เขามีความคิดว่า อุ๊ย เขาต้องนอนเยอะ แล้วเขาจะทำงานได้ดี performance จะดีมาก อะไรประมาณนี้
ค่ะ
กลุ่มพวกนี้เราก็จะเรียกว่า successful sleeper นะคะ
อื ม
ก็คือต้องนอน แปด ชั่วโมงขึ้นไป กลุ่มพวกนี้ก็อย่างเจ้าพ่อ Facebook คือคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะคะ เจ้าพ่อ Apple ก็คือคุณทิมคุก หรือคุณเจฟเบโซแห่ง Amazon
อื
นะคะ
อืมอืม
มค่ะ
เพราะฉะนั้นจำนวนการนอนแต่ละชั่วโมงอ่ะ หรือกี่ชั่วโมงเนี่ยจะไม่สำคัญ สำคัญที่คุณต้องหลับให้ดี
อ
อ่า
อ่าค่ะ
๋ออ่า งั้นหลับให้ดีก็คือคุณภาพการนอนต้องดีใช่ไหมคะ
โอ้ยคำนี้ดี
อ๋อใช่ค่ะ
อ่าอย่างนี้อาจารย์ช่วยเล่าหน่อยได้ไหมคะว่าเราต้องมีแบบช่วงหลับลึกหลับตื้นหลับอะไรยังไงบ้างอะคะ
อืมฮึฮึโอเคอ่าพูดถึงเรื่องการนอนนะนะคะ ในทางการแพทย์เนี่ยเขาก็ทำการศึกษาแล้ว แล้วเขาก็พบว่าคนเราอ่ะจะมี pattern การนอนนะคะ คือเช่นเราตื่นอยู่แล้วเราก็เริ่มหลับ ช่วงแรกเราก็ยังหลับไม่สนิทใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าหลับตื้น
ค่ะ
แล้วเราก็จะหลับลึกลึกลึกอาจจะมีช่วงหลับฝันบ้าง แล้วเราก็จะหลับตื้นขึ้นหน่อยนึง แล้วก็หลับลึกหลับตื้นสลับกันไปอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า sleep cycle
อ๋
อ่า
อืมเป็นวงจรการ
อ
ใช่
หลับโอ้
ก็ใน sleep cycle เนี่ย อย่างที่หมอเกริ่นไว้ก็คือมีหลับตื้นกับหลับลึกนะคะ เวลาหลับตื้นและหลับลึกเนี่ยเขาก็จะดูดู พูดถึงก็จะดูคลื่นสมองเป็นสำคัญ
ค่ะ
นะคะ อ่าก็หลับตื้นเนี่ยเขาก็เรียกว่าหลับ stage หนึ่ง stage สอง
หลับ
ก็
ค่ะ
ตื้นคือ stage หนึ่ง stage สอง
ตื้นหน่อย ตื้นหน่อย พอหลับเริ่มลึกก็จะเป็น stage สาม
ค่ะ
และ REM sleep
ค่ะ
อื ม
REM sleep เนี่ย ก็ย่อมาจาก rapid eye movement คือถ้าเราสามารถดูคนนอนได้เนี่ยเราจะเห็นช่วงนั้นอะ เวลาหนังตาหลับแต่เราจะเห็นลูกตาข้างในนะคะ เหมือนกรอกไปกรอกมาแบบเร็วๆหน่อย
อืมค่ะ
เออเขาเรียก rapid eye movement ซึ่งช่วงเนี้ยบางทีก็จะเรียกช่วงหลับฝัน นะคะ
อ๋อ
ซึ่งปกติถ้าเราจะหลับให้ดีมีคุณภาพอะค่ะ เราก็จะต้องมีเปอร์เซ็นต์ของการหลับลึกพอสมควร
ค่ะ
ก็อาจจะประมาณแล้วแต่ research แต่ละที่ก็จะประมาณสัก สิบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอาจารย์คะเมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดถึงแบบระยะของการนอนอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากรู้ว่าตอนเนี้ยในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรอย่างที่เรารู้กันเราต้องมีอุปกรณ์ติดตัวในการนอนทุกคน sleep tracker ที่ทุกคนจะต้องมีเราใส่นาฬิกาหรือใส่แอปพลิเคชันอะไรอย่างนี้
อืม อ่า ใส่ไว้เป็นสมาร์ทวอชอืมอือฮึ
เงี้ยค่ะมันดีจริงใช่ไหมคะเราเชื่อได้ใช่ไหมกับอันนั้นนะคะ
เออจริงๆ sleep tracker นะคะเอ่อที่เรารู้จักกันตอนนี้ก็ค่อนข้างแพร่หลายก็คือเหมือน smart watch ใช่ไหมคะ
ค่ะ
จริงๆมันจะมีแบบอื่นอีก เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะมีเป็นใช้เป็นสมาร์ทโฟนก็ก็วัดได้เหมือนกัน อ่าอีกอันหนึ่งก็จะเป็น mattress ก็คือเหมือนเป็นที่นอนซึ่งมันวัดการนอนอะไรของเราอยู่ตรงนั้นเลย
อ๋ออืม
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีนะคะ แต่ที่เราส่วนใหญ่รู้จักกันก็คือตัว smart watch ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมซึ่งหลักการของมันก็คือเราใส่ทั้งคืน
ใช
ค่ะ
นะคะ
่
แล้วถึงเวลามันก็จะประมวลผลให้เรา
ใช่
แล้วเราก็สามารถไปดู
อืม
ผลจากทางแอปในมือถือโทรศัพท์มือถือนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยในอันนั้นน่ะก็จะแจ้งว่าเราเข้านอนกี่โมง
อ่าถูกคุณหมอใช
นอนไปกี่ชั่วโมง
อือฮึ
่
แล้วยังช่วยบอกเราด้วยว่าหลับตื้นหรือหลับลึก
ใช
ค่ะ
่
กี่เปอร์เซ็นต์
อา
แล้วบางทีก็จะบอกเราด้วยอุ้ยค่าเฉลี่ยแล้วคุณนอนน้อยเกินไป
อือฮึ
เช่น เรานอนไปสี่ชั่วโมงหรือห้าชั่วโมง มาตรฐานเขาอยู่ที่หกเขาก็บอกเรานอนน้อย แต่เหมือนที่หมอเกริ่นมาก่อนหน้านั้นก็คืออ้าวเกิดเราเป็นพวกนอนสี่ชั่วโมงพอล่ะ แปลว่าเรานอนน้อยไปเหรอ
อ่า
ก็อาจจะไม่ใช่เสมอไป
อือฮึ
ซึ่งหลักการทำงานของไอ้ตัว sleep tracker เนี่ยนะคะ มันก็ทำแค่วัดชีพจร
อ๋อ
นะคะ แล้วก็ดูการเคลื่อนไหว พูดไปก็เหมือนการเคลื่อนไหวของข้อมือเราเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเรานอนนิ่งๆ ชีพจรเต้นช้าๆสม่ำเสมอ ก็ดูเหมือนว่าเราจะหลับดี
อื
ค่ะใช่
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเครื่องก็อาจจะมีการประมวลผลว่าเราหลับสนิทหรืออะไรก็ตามนะคะ
ม
คราวนี้บางคนนะคะ เอาไปใส่ตอนดูหนัง นอนนิ่งๆดูหนังสบายใจ หนังไม่ตื่นเต้น
ใช่
บางทีเครื่องก็อาจจะแปลผลว่าเราหลับก็ได้
อ๋อเหมือนเรานอนดูซีรีส์อย่างนี้แล้วเราก็ใส่ไปใช
อืมฮึ ยังไม่ได้ทันหลับเลย มัน่ก็นึกว่าเราหลับแล้ว
อาจจะดูซีรีส์ฟิ
อ่า
เออเคลิ้มเคลิมฟิน
นๆสบาย
<laughs>
ฟินพระเอกหล่อ
ใจ ถ้าพูดถึงความน่าเชื่อถืออ่ะ มันก็อาจจะประมาณหนึ่งแล้วกัน
ๆอืม
อืม
ใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นในทางการแพทย์อ่ะ เราก็ไม่สามารถจะเอาตัว sleep tracker เนี่ย มามาประมวลผลได้ ในทางการแพทย์เราจะมีเครื่องมือตรวจวัดที่ชัดเจนกว่านั้น เชื่อถือได้
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นละกัน เราก็จะเรียกว่า sleep test
อื
คือไปทำ sleep test
มค่ะ
ค่ะ
หรือตัวเครื่องมันอาจจะเรียกว่า polysomnography
ค่ะ
ซึ่งหลักการก็คล้ายๆกัน คือ ถ้าเป็น sleep test เนี่ย แบบ full เลยก็คือแบบเต็มรูปแบบเนี่ย ก็คือมานอนทั้งคืนนะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูด้วย ผ่านวิดีโอด้วย ว่าสภาพการนอนนอนดิ้นนอนอะไรยังไงนะคะ นอกจากนั้นตัวตรวจวัดหรือคล้ายๆ
อืม
tracker ของเราเนี่ย ตัวตรวจวัดก็จะมีหมดเลย ตั้งแต่ชีพจร การหายใจ การหยุดหายใจ
อือฮึ
เฮ้ยมีหยุดหายใจด้วย
การกรน เสียงกรนนะคะ มีคลื่นสมอง มี คลื่นหัวใจด้วยนะคะ แล้วก็
อ๋อ
มีความอิ่มตัวของออกซิเจน
ค่ะ
มีการ การเคลื่อนไหวของหน้าอกก็คือการหายใจ แล้วก็แขนขา
อืม
สมมุติเราอาจจะนอนดิ้นดุกดิกหรือนอนขากระตุกอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเป็น แบบนี้ค่ะ มันก็เชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อือฮึค่ะแต่
เข้าใจ
อือฮึ
แบบนั้นต้องมานอนที่โรงพยาบาลเท่านั้นใช่ไหมคะอาจารย์
คือจริงๆก็ถ้าเป็น รูปเต็มรูปแบบเลย ก็นอนโรงพยาบาล เพราะจะมีคนเฝ้า ก็คือหมายมีมี
ค่ะ
eye witness
อือฮึ
คือเห็นเลย หรือถ้าแบบว่าไม่ full function ก็มีเดี๋ยวนี้เขามีตัวเล็กๆ เครื่องเล็กๆ ให้ไปนอนที่บ้าน
ค่ะ
อืมอือฮึค่ะเราเก็บข้อมูล
การประมวลผลหรืออะไรก็หรือความละเอียดก็จะน้อยกว่า
ค่ะ
เครื่องชนิดที่เต็มรูปแบบที่ ทำที่โรงพยาบาลนะคะ
จริง
Home use เบาๆ
จริงเพราะว่าเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยหนูเป็นคนนอนไม่ค่อยดิ้น
อ่า
พอเป็นคนนอนไม่ค่อยดิ้นปุ๊บอะเครื่องบอกตลอดเลยว่าหนูหลับดีหลับลึก
อืม
แต่หนูบอกเลยทุกวันนี้หนูยังง่วงอยู่เลยตอนเนี้ย
คือตื่นขึ้นมายังไม่สดชื่นใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เลยไม่เลยค่ะ
อืมอือฮึอาจารย์คะแล้วอย่างเวลานอนกรนเนี่ยค่ะเป็นช่วงหลับลึกหรือเปล่าคะหรือว่านอนกรนเป็นช่วงไหนอะคะ
เอ่อพูดถึงการนอนกรนก่อนนะคะ การนอนกรนก็คือว่า นอนแล้วมีเสียงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งเสียงหายใจนั้นน่ะ มันก็อาจจะดังขอกฟี่หรืออะไรก็ตามเนี่ย เสียงกรนเนี่ย เอ่อ มันเกิดจากการอุดกั้นทางเดินหายใจ
อ๋
อื
ขณะ
ม
อ
หลับ แสดงว่าอากาศเข้าไปอ่ะ มัน มันไม่โล่งดี มันก็เลยมีเสียงนะคะ คราวนี้เสียงนั้นน่ะ ส่วนหนึ่งก็จะเกิดจากการสั่นสะเทือนของเนื้อเยื่อในช่องคอ
อือฮึค่ะ
นะคะ เอ่อ หรือว่า ความตีบแคบของช่องจมูกทำให้ลมหายใจเนี่ยเข้าไปได้ไม่สะดวกเท่าที่ควรนะคะ ส่วนคนกรนเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยพอกรนกรนไปเนี่ยก็มักจะมีช่วงที่ไม่กรน เงียบ เสียง
อือ
ใช่
เงียบ
ฮึ
ใช่ใช่
เสียงเงียบมีสองอย่างคือ หยุดกรนหรือหยุดหายใจ
โอ
อ้าว้
คุณผู้ฟังใครที่ฟังอยู่แล้วถ้าเกิดว่าคู่นอนของคุณหรือคนที่คุณนอนด้วยนะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ต้องยิ่งตั้งใจฟังดีๆนะคะต่อจากนี้
อา ตอนแรกค่ะหนูเข้าใจว่าเวลาหยุดหายใจมันต้องมีอาการสำลักคือถ้าเงียบๆก็หยุดหายใจมันได้เหมือนกันเหรอคะอาจารย์
อ๋อค่ะ คือเอ่อสมมุติว่าคนหนึ่งกรนใช่ไหมคะ แล้วก็กรนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วพอมีช่วงที่เขาหยุด แล้วถ้าเป็นหยุดที่ไม่มีหายใจเข้า สาเหตุที่ไม่มีหยุดหายใจเข้าก็เพราะว่าการอุดกั้นทางเดินหายใจนั้นอ่ะมันมันมากจนลมหายใจไม่เข้าเราก็หยุดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือไม่มีเสียงกรนหลังจากนั้นนะคะสมองจะถูกกระตุ้น
อือฮึ
หรือกระตุกให้ตื่น เพราะ
อ๋อ
อ้าวไม่งั้นก็นอนเสียชีวิตไปใช่ไหมคะ
ไหลตายหรือเปล่าคะอาจารย์มัน
อ๋อ
ทีนี้พอสมองถูกกระตุ้นกระตุกให้ตื่นเราก็จะเริ่มตื่นแล้วก็อาจจะมีอาการสำลัก
อ๋
อ๋อตามมา
แล้วเราก็จะ
อ
ทีหลัง
เริ่มกรนต่อไปเวลาที่เราถูกกระตุ้นกระตุกจนเราสำลักเนี่ยถ้าเรามีเพื่อนที่นอนร่วมเตียงมันอาจจะมีแรงกระเพื่อมนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยตายแล้วเขาเป็นอะไรยังไงเงี้ยบางทีเราก็เลยถูกทำให้ตื่นไปด้วยซึ่งทำให้ปัญหาคนนอนกรนพวกเนี้ยถ้านอนอย่างเงี้ยเมื่อกี้คุณขิมถามว่าเออเขานอนหลับไหมถ้าเขาหลับหลับตื่นตื่นกระตุกตื่นอย่างเงี้ยเขานอนไม่ดีแน่นอน
อืม อือฮึค่ะ
นะคะ
อ๋อเข้าใจ
คนไข้พวกนี้ก็เลยจะมีปัญหาง่วงกลางวัน
อืมอือฮึค่ะ
ใช่ไหมคะหรือว่าอ่อนเพลียพออ่อนเพลียอะไรแล้วเนี่ยการทำงานก็ต้องไม่ดีเนาะ
ใช่ค่ะ
สมองบางทีก็คิดไม่ออก
อืมเบลอๆง่วง
เออเอ๊ะเหมือนเหมือนจะรู้เอ๊ะแบบแต่
เหมือนจะเข้าใจแต่ไม่เข้าใจใช่
แต่คิดไม่ออกบางทีจะพูดจะตอบปัญหาอะไรเราว่าเราน่าจะรู้แต่เราคิดไม่ออกใช่ไหมคะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะมีปัญหาอารมณ์เสีย
อืม
อ่า
หงุดหงิดง่ายอืม
ใช่เพราะว่าอดนอน
อ๋
เหมือนถ้าเป็น
อ๋อ
อ
เด็กก็งอแง
เข้าใจ
ค่ะค่ะ
อ่าอ่า
เหมือนผู้ใหญ่ก็เดี๋ยวนี้อารมณ์เหวี่ยงวีนเหลือเกิน
อ๋อ
พอนอนไม่พอความดันก็ขึ้น
อืม
นะคะ หัวใจก็จะทำงานหนักขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะมีโอกาสเป็นโรคได้โรคหัวใจโรคความดันสูงโรคอาจจะมีปัญหาทางสมองอะไรก็ได้หรือบางครั้งบางคราวเนี่ยกรนเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับโรคกรดไหลย้อนด้วย
อาจารย์คะแล้วถ้าจะต้องมาหาหมอเนี่ยค่ะเพราะอยากทำ Sleeptest แล้วต้องมาพบคุณหมอด้านไหนคะ
เนื่องจากการนอนกรนอย่างที่เราคุยกันเนี่ยนะคะมันจะเกิดจากปัญหาทางเดินหายใจซึ่งทางเดินหายใจเนี่ยมันก็ต้องเริ่มตั้งตั้งแต่จมูกนะคะแล้วก็ลงไปถึงช่องคอเข้าไปถึงหลอดลมไปถึงปอดใช่ไหมคะนี่คือทางเดินหายใจเพราะฉะนั้นเรามักจะแนะนำให้มาพบแพทย์ทางด้านหูคอจมูก
ค่ะ
หูคอจมูกค่ะ
อื
เพราะ
ม
เราจะได้ทำการตรวจให้ละเอียดเพื่อหาสาเหตุเพราะบางคนเนี่ยสมมุติเราโชคไม่ดี เราอาจจะมีเนื้องอกในจมูก
อ๋อเข้าใจ
สมมุติก่อน อ่ะแล้วเมื่อก่อนเราไม่กรน
อือฮึ
พอทำไปทำมาเนื้องอกเราโตขึ้นแล้วมันก็กรน
ค่ะ
แต่เราก็เข้าใจว่าอ๋อเรากรนเหมือนเพื่อนเราที่ไม่เป็นอะไรไงอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาตรวจใช่ไหมคะเราก็จะชัดเจนว่าเราจะตรวจตั้งแต่ปัญหาที่จะทำให้ มีผลกับการกรนได้เช่นผนัง กั้นช่องจมูกคดไหมเนื้อเยื่อบางจุดในจมูกที่เราเรียกว่า turbinate เนี่ยอาจจะบวมโต มีเนื้องอกมีริดสีดวง หรือในช่องคอเนี่ยอาจจะมีต่อมทอนซิลโต มีต่อมอะดีนอยด์โตทำให้ไป อุดกั้นหรือขัดขวางทางเดินหายใจนะคะ มีลักษณะเพดานอ่อนหย่อนยานนะคะ มีโคนลิ้นโตหรือแม้กระทั่งมีภาวะกรดไหลย้อนซึ่งเอื้อทำให้การกรนเราแย่ เพราะฉะนั้นถ้าเราตรวจโดยละเอียดเนี่ยเราก็จะรู้
ค่ะ
แล้วเราก็ค่อยส่งคนไข้ไปทำ ขั้นตอนต่อไปก็คือทำ Sleeptest
อืมอือฮึ
เราก็จะประมวลผลแล้วเราก็จะทราบสาเหตุ
เพราะว่าเห็นคนนอนกรนนะคะบางทีมันมีเครื่องที่ขายตามอินเทอร์เน็ตอะค่ะอาจารย์ที่มันเรียกว่า ซี พี เอ พี ใช่ไหมคะอาจารย์อ่า
ค่ะ ซีแพป เราเรียกง่ายๆว่า ซีแพป
ซีแพป อ่าแต่ว่าเครื่องนี้มันไม่ได้ไม่ได้ตอบโจทย์ทุกคนใช่ไหมคะแต่ละคนก็ต้องแก้ที่สาเหตุด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
เอ่อพูดถึงการรักษาการนอนกรนด้วยการใช้เครื่อง ซี แพป มันก็ดีค่ะแต่มันเป็นการรักษาที่ปลายเหตุ
อื
อ๋อกลไกมันเป็นยังไงอะคะอาจารย์
ม
กลไกก็คือว่า ทางเดินหายใจอะค่ะขณะหลับเนี่ยมันมีปัญหาทำให้ลมหายใจมันเข้าได้ไม่ดี
ค่ะ
เราก็เลยซื้อเครื่อง เครื่องมันอัดอากาศเครื่องก็จะพุ่งเข้า
เหมือนเหมือนสูบลูกโป่งอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์ <laughs> ดันลมเข้าไป <laughs>
จมูกหรือ อาจจะเรียกอย่างนั้นก็ได้ใช่ใช่เครื่องดัน
อืม
อ๋อ
ลมเข้าไปฟูบเข้าไป อ่าแรงดันเนี่ยมันจะต้องตั้งให้ชนะปัญหาของเรา
อืม
อ่าสมมติเรามีปัญหาอะไรเยอะเหลือเกินไอ้นู่นก็โตไอ้นี่ก็อุดกั้นเราก็จะอัดแรงดันเข้าไปเยอะฟูบอ่ามันก็เอาชนะแล้วมันก็ผ่านเข้าปอดได้ก็หายใจผ่านเครื่องเราก็ได้ออกซิเจนเต็มเต็มอิ่มอิ่ม
ค่ะ
อืม
นอนแล้วสบายพวกนี้ก็คือตื่นขึ้นมาก็สดชื่นขึ้น
ค่ะ
จากเดิมที่นอนแย่ๆแต่การที่เราซื้อเครื่องมาก็เหมือนเราเป็นโรคสมมุติเราเป็นโรคปวดหลังนะคะแล้วเราก็นั่งหลังค่อมสมมุติแล้วเราก็ไปซื้อ เออ
ไอ้ที่บล็อกหลัง
เออจะเรียกเสื้อเกราะหรืออะไรก็ตาม
อ่า
<laughs> ใช่ใช่
เนี่ย
ที่แบบพยุงหลังไว้อ่ะ
ที่มีขายไปเออเออ
อ่าใช่เครื่องพยุงหลัง มันก็ทำให้เรานั่งตรงขึ้น
ค่ะ
แล้วเราก็หายปวดสบายทำงานได้ต่อ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราปวดหลังเป็นไร
ดังนั้นแล้วก็การไปซื้อใช้เองเนี่ยอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่วิธีทางที่ดี เพราะเราไม่ได้แก้ที่สาเหตุเลย
จริงๆจริงๆเนาะหลายๆครั้งที่เราจะพยายามบอกคุณผู้ฟังว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องมือทางการแพทย์เนี่ยอยากให้มาคุยกับแพทย์ก่อนก่อนที่จะไปซื้อเอ่งเพราะว่าบางทีการซื้อไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์เนาะแล้วมันเสียตังค์ด้วย
เนาะ ใช อืม เพราะเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดอะค่ะ เหมือนกับว่าระดับลมที่เข้าไปของแต่ละคนมันก็จะไม่เท่ากันด้วยอ่า
ไม่เท่ากันเพราะเรามีปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกันไงดังนั้น
ใช่ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราหาเอ่อเราเราใช้แล้วมันไม่ได้อะ ซี แพป มันช่วยอะไรไม่ได้มันมีวิธีการรักษาอย่างอื่นไหมคะคุณหมอที่ไม่ใช่
อืม
ซี แพป
ค่ะ การรักษาสมมุติว่าเราอยากจะรักษาที่สาเหตุใช่ไหมคะ เบื้องต้นเนี่ย อาจจะมีคนไข้อาจจะมีภาวะ คัดจมูก เนื้อเยื่อในจมูกบวมโต เนื้อเยื่อเขาเรียก turbinate นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะมีการรักษาที่จะช่วย โดยเราใช้คลื่น อาร์ เอฟ หรือชื่อเต็มๆว่า Radio Frequency
อื
อืม
ก็คือ
ม
อืม
แปลง่ายๆตรงๆก็คือคลื่นวิทยุ
ค่ะ
นะคะ พอพูดถึงคลื่นวิทยุบางคนก็ถามว่าเออมันอันตรายไหม
อ่า
อ่า
กำลังจะถามเลย
<laughs>
<laughs> หนูกำลังจะถามเลยเหมือนคุณหมอรู้
ก็คือคลื่นวิทยุเราก็รู้จักมันมานานนะคะ
ค่ะ
ก็คือสรุปว่ามันไม่อันตรายนะ
อืม
ลักษณะการใช้คลื่นวิทยุเนี่ยเราก็จะ สมมติมีภาวะคัดจมูกเราก็ใช้คลื่นเนี่ยกับเนื้อเยื่อในโพรงจมูกเรา อพอใช้ไปแล้วเนี่ยเนื้อเยื่อในโพรงจมูกก็จะยุบตัว
ค่ะ
จมูกเราก็โล่งขึ้นทางเดินหายใจเราก็โล่งขึ้นหายใจได้ดีนะคะ นอกจากนั้นตัวคลื่น อาร์ เอฟ เนี่ยค่ะเราก็สามารถไปรักษา เนื้อเยื่อในช่องคอเช่นเพดานเพดานอ่อนซึ่งมันกระพือตอนมันกรนเสียงดังอะไรแบบนี้นะคะ เวลาเราใช้ตัวเพดานอ่อนมันก็จะกระชับตัวมากขึ้นมันก็ไม่สั่นกระพือเพราะฉะนั้นเสียงกรนก็จะเบาลง
อื
นอกจากนี้
อืม
มอืม
ในบางคนที่มีโคนลิ้น โตๆหนาๆเวลาเรานอน นึกสภาพโคนลิ้นมันก็จะ ตกไปเอออาใช่ทำให้ทางเดินหายใจตอนนอนเนี่ยติดแคบมันก็สามารถจะทำให้ตรงนั้นเนี่ยหดตัวลงได้นะคะ
ตก ไปกัน
ค่ะ
นอกจากนั้น ในกรณีที่บางคนอาจจะมีปัญหา ต่อมทอนซิลโต หรือต่อมอะดีนอยด์โตแล้วก็เหมือนกันคือ ไปกีดขวางทางเดินหายใจ ถ้ามันมีข้อบ่งชี้เราตรวจพบแล้วเราก็อาจจะพิจารณาผ่าตัด ส่วนนั้นออกหรือแม้กระทั่ง เพดานอ่อนหย่อนยาน มากเกินไปอาจจะพิจารณาในบางรายตัด ส่วนเกินทิ้งก็เป็นการผ่าตัดก็ได้ หรือการรักษาโรคร่วมอื่นๆเช่นมีกรดไหลย้อนทำให้การกรนมัน อาการมากขึ้นเราก็พิจารณาการให้ยา หลายๆอย่างพอรวมๆกันแล้วการนอนกรนเราก็จะทำการรักษาได้ดีขึ้นหรือบางทีเราอายุไม่เยอะกรนเราเล็กน้อยมีปัญหาแค่เรื่องจมูกไม่ดีเราแก้ไขเรื่องจมูกเสร็จเราก็ไม่ต้องใช้เครื่อง ซี แพป ก็มีความเป็นไปได้
อ๋อ
อืม อือฮึ
ก็คือเอาง่ายๆคือแก้ให้ถูกจุด
อา แก้ถูกเพราะสาเหตุคืออะไรเนาะอืม
พอแก้ถูกใช่ พอแก้ถูกจุดแล้วอะไรมันก็จะง่าย วันนี้เนี่ยเราก็ได้รับสาระความรู้มากเลยนะคะเกี่ยวกับคุณภาพของการนอน
ค่ะ
แล้วก็วิธีการดูแลตัวเองด้วย รวมไปถึงเรื่องของการรักษาด้วยนะคะเอ่อเราก็อยากจะบอกทุกคนว่าอย่าไปซื้อมาใช้เอง
อา ค่ะ
มีอะไรมาคุยกับคุณหมอก่อนนะคะเพราะคุณหมอของเราอยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวชนี่เองนะคะศรีนครินทร์ก็ใครอยากจะมาปรึกษาคุณหมอก็เชิญได้เลยนะคะทำนัดได้แต่บอกก่อนว่าคุณหมอดิฉันคิวแน่นมาก
อืม อา ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
ไม่ได้คุยนะแต่คุณหมอดิฉันคิวแน่นมาก
อา
กว่าจะได้มาออกรายการดิฉันตามมาหนึ่งเดือน <laughs> นอนรอกันเลยนะคะ
<chuckles> นอนรอเลยนะคะ <chuckles>
โอเค
อือฮึค่ะ
ก็คุณผู้ฟังง่ายๆเลยไม่ว่าจะอาชีพไหน ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนหรือใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่สุดท้ายแล้วคุณภาพการนอนสำคัญมากเพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยมีพลังในการทำงาน
ใช่ค่ะ
มีพลังในการดำรงชีวิตในในในแต่ละวันได้ดีขึ้นนะคะ
อือฮึ จริงค่ะ
โอเค วันนี้ขอบคุณคุณหมอ
ค่ะ
ที่มาให้ความรู้กับพวกเรา
ค่ะ
นะคะ
ขอบพระคุณอาจารย์ แพทย์หญิงอุบลรัตน์ ปิตาสวัสดิ์เป็นอย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอเค
ค่ะ
อ่ะ
อย่าลืมนะคะ พบกับรายการ What the Health เมาสุขภาพกับหมอได้ทุกวันพุธที่ สอง และ สี่ ของเดือน ทาง Apple Podcast Anchor Podbean SoundCloud Spotify และ YouTube ของโรงพยาบาลสมิติเวชค่ะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ ผู้ที่สองและสี่ของเดือน อย่าลืมนะคะ subscribe และกดกริ่งติดตาม คุณจะไม่พลาดสาระความรู้ดีๆกับเราสองคน พี่ขิมหันษาและระมนคนสวยกับที่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Samitivej Podcast. What the Health?
เมาส์ เมาส์
เมาส์ เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ
เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ